แต่เชื่อว่านางไม่มีจริง
จริงเหรอแม่
ใช่
ๆไม่มีแม้แต่คนคุยด้วยจริงๆเหรอ
โอ้ย
จริงค่ะ โสดค่ะ แต่อาจจะไม่ได้พยายามกับเรื่องความรัก คือตอนรู้สึกว่าความสุขไม่เห็นเป็นสิ่งที่เราต้องหาหรือพยายามอ่ะ
โอ้ลด
อ่า
คือ
อุ้ย
โอ้ลด
เลิศ
ไม่ได้กลัวนะคะ คือไม่ได้ปิดกั้นแต่ก็มีความรู้สึกว่าปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ คือเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่ขาดหายไปหรือเป็นเรื่องใหญ่ที่แบบเฮ้ยฉันไม่มีแฟนมานานเท่านี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริง อย่างที่บอกว่าคุณจอยเองตอนนี้จนถึงวันนี้ก็ยังบอกว่าบะโสด
ขอบคุณค่ะ โสดค่ะ
โสดแบบ happy
โสดแบบไม่ได้คุยกับใครเลยนะคะ
จริงเหรอ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่
พี่ไม่มีคนคุยเหรอพี่จอย
มีคนมาจีบไหม
ไม่มีไม่มีแบบไม่มีเลยค่ะ
เฮ้ย แต่มีคนจีบแน่นอนอันเนี้ย
ไม่มี
ไม่มีคนเข้ามาด้วย
พี่ปิดกั้นหรือเปล่าหมายถึงแบบ
<laughs> ใช่ ก็คือไม่ได้ปิดกั้นค่ะ แต่ว่า
แต่แค่ไม่ออกไปเจอคน
ใช่ <laughs> ไม่เราก็ทำงานก็มีความรู้สึกว่าทำงานแล้วก็กลับบ้านอาจจะไม่ได้แบบว่าเจอคนแบบเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือจะเจอสังคมเดิมๆ
ใช่
อยู่กับคน
ก็เจอทีม
ก็เจอคนในกอง
เดิมๆ
งาน
ถ่ายเจอคนเดิมๆใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปแบบไปเจอกินข้าวกับเพื่อน
ไม่ได้เป็นคนแบบ hang out ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยสมมติว่าไปก็คือไปกับเพื่อนที่แบบแต่งงานมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ หรือมีคนเข้ามานั่นแหละแต่พี่ไม่รู้ว่านั่นคือจีบหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอพี่จอย
ใช่ค่ะ
ก็คือไม่มีคนแปลกหน้าเข้ามาเลย
ไม่มีคนแปลกหน้า
เฮ้ย
ชีวิตของคุณจอยเอางี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
ชีวิตของจอย ที่รู้สึกว่าไม่มีคนคุยไม่มีแฟนไม่มี กี่ปีละ
ไม่เคยนับค่ะ
เป็น10ยัง
โอ้ไม่เคยนับจริงๆคือไม่ได้แอบนะแต่ว่าไม่เคย
แต่มันไม่ได้อยู่ในสารระบบเรื่องความรักไปแล้วเข้าใจ
ไม่ใช่ บางทีนักข่าวอ่ะจะสามารถตอบเราได้มากกว่าว่ากี่ปีแล้วกี่ปีแล้วเนี่ยเท่านี้ปีแล้วนะจะบอกอ๋อเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่ะ เขา นับแทนเรา
แล้วแทนเราคือเราไม่รู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่ขาดหายไปหรือเป็นเรื่องใหญ่ที่แบบเฮ้ยฉันไม่มีแฟนมานานเท่านี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออจริง
คือ
มันไม่
อืม
ไม่ได้คิดเลย
ได้อยู่ในสารระบบแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
แต่หมายความว่าตอนนี้ชีวิตรู้สึก
เออ
happy กับการอยู่คนเดียวแล้ว
happy ค่ะ ตั้งแต่เด็กอะต่อให้สมมติว่ามีแฟนแล้วเลิกกับแฟนก็ไม่เคยนับว่าเอ๊ะอีกกี่ปีเรามีแฟนคือ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้รู้สึกว่าแบบคบกันกี่ปีกี่ปีแล้วมีแฟนใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือไม่เคยนับจริงๆก็เลยไม่รู้
หรือเป็นคนกลัวเรื่องความรัก
ไม่ได้กลัวนะคะคือไม่ได้ปิดกั้นแต่ก็มีความรู้สึกว่าปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติแต่ว่าไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องโฟกัสหรือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญว่าแบบเฮ้ยไม่มีแฟนไม่ได้หรืออะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกแบบ
อืม
อืม
นั้นนะคะ
อืม
อืม
จริงๆที่บ้านก็ happy เวลาที่เรามีแฟนนะพี่สาวน่ะเป็นคนที่ชอบเวลาที่แบบน้องสาวมีแฟนเขาจะ
อ่
อ่า
รู้สึกแบบนั้นอาจจะเป็นการลดภาระเขาด้วย <laughs> อาจจะมีคนแบบว่าช่วย
า อ๋อแบบไม่ต้องมีเวลามายุ่งกับฉันมาก
มีคนช่วยรับส่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
คือแต่ว่าคือเราก็ไม่ได้ปิดกั้นแล้วแต่ว่าไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบครอบครัวก็คือเราติดครอบครัวแต่คนที่รักครอบครัวเขาก็มีแฟนก็เยอะแยะไป
อืม
คือมันอาจจะแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของคนมากกว่า
ไลฟ์สไตล์ของจอยจะเป็นผู้หญิงที่แบบเฮ้ยเอาจริงคือก็จะอยู่กับชีวิตที่เราเคยทำมาอย่างนั้น
รูทีนเดิมๆอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่
รู้ที่
อ๋อเห
จอย
อย่างเช่น
รอ
จริงจริง
เมื่อก่อน เมื่อก่อนซื้อบ้านใกล้กับชาชาติโยมเพราะอะไรเพราะถ่ายละครด้วยกันบ่อย
ค่ะ
เหตุผลแค่นั้นเลย
ก็เหมือนก็ คือเขาชวนไปคือเหมือนเขาซื้อบ้านแล้วก็
อ๋อเหรอ
เฮ้ยทำไม
เหตุผลง่ายดีเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าคือเหมือนว่าเขาซื้อบ้านที่หมู่บ้านนี้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็มาชวนมาว่าอุ้ยไปดูไหมอย่างเงี้ยพอเรา
ค่ะ
อ่า
ไปดูเรารู้สึกชอบ
อืม
เราก็เลยซื้อมากกว่าเราก็
อ๋อ
ก็เลยติดกันไปเลย
รู้สึก ใช่ก็เป็นแบบเยื้องๆมองเห็นกันค่ะ
เยื้องกันอะมองเห็นกันอย่างเงี้ย
เป็นเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
ค่ะ ตอนหลังๆติดฟิล์มมาแล้วค่ะเขามองเห็นบ้านเราเยอะขึ้นไป เฮ้ยเราเหมือนเดิมเลยแต่เราก็ happy ที่เราเหมือนเดิมอ่ะเรารู้สึกว่าชีวิตจอยไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแต่จอยชอบที่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่เคยอยากมีลูกค่ะ
เนี่ย
มีหลานไหมตัวเองมีหลานป่ะ
อ๋อ
ไม่มีหลานด้วยค่ะที่บ้านไม่มีเด็ก
ไม่ชอบเด็กเหรอ
เป็นคนรักเด็กมากนะคะเป็นคนชอบเล่นกับเด็กมากใช่
ไปเล่นกับลูกคนอื่นไง
เออ
แต่ไม่ได้อยากมีเอง
เมื่อวาน แต่รู้สึกว่าการที่เราเลี้ยงหนึ่งชีวิตเลยอ่ะมันคือการรับผิดชอบที่แบบยิ่งใหญ่อ่ะคือเราเบื่อเขาก็ไม่ได้คือถ้าเขา
อืม
อ๋อ
งอแงเราก็โยนให้ใครไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้อยากรับผิดชอบแบบในการเป็นแม่อ่ะแต่ถ้าไป
อืม
อืม
เลี้ยงลูกเพื่อนอย่างเงี้ยได้
อ่าได้อ่า
ถ้าอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยชอบ
อืม
จอยเป็นผู้หญิงที่เมื่อก่อนคนจะชอบแอปตอบว่าวิไม่ได้เตรียมตัวเป็นดาราเลยค่ะอยู่ดีได้เป็นแต่ไม่เนี่ยจริงๆเพราะว่าเริ่มจากทำงานเกี่ยวกับไฟแนนซ์ด้วยซ้ำไป
ค่ะ ก็คือจอยเรียนการเงินแล้วก็คือมีความฝันว่าอยากอยู่ตลาดหุ้นอยากอยู่แบงค์ที่แบบทำงาน8
อืม
โมงแล้วก็5 โมงเลิกอย่างเงี้ยแล้วเด็กก็บอกใช่
เลิกงานชีวิตเป็นรูทีนแบบนั้น
แปลกไหม
เป็นคนชอบแบบนั้นอะ
ชีวิตนางชอบแบบรูทีน
โอ้เลิศว่ะ
อย่างเช่นความสุข
ไม่เลิศ
ทำงาน8 โมงเลิก5 โมงเย็น
ก็มีความรู้สึกว่าเอามันก็แบบแน่นอนคือไม่ได้มีความคาดหวังว่าจะทำงานในวงการบันเทิงคือไม่ได้ชอบแสดงออกไม่ได้แบบอะไรอ่ะก็คือเป็นคนชอบชีวิตที่แบบเรียบง่ายอ่ะ
อ่า เรียบเรียบ
ค่ะ
จะต้องมีแม่อยู่ด้วย
ใช่ค่ะก็คือตั้งแต่ทำงานก็คือคุณแม่ก็คือไปด้วยตลอดคือรับส่งอย่างไปกองละครแม่ก็นั่งรอนะคะตั้งแต่เช้าถึงเย็นหรือสมมติจะไปเรียนอย่างขนาดเรียนปริญญาโทธรรมศาสตร์แม่ก็ไปส่งแล้วก็รออยู่อย่างนั้นนะรอ
ค่ะ
เอ้า
รับกลับ
ก็ยังเป็นอยู่เหรอ
ก็ยังเป็นอยู่ค่ะ
ทุกวันแล้วถ้าสมมติไป
อืม
จริงๆ
เรียนเหรอ
ใช่ค่ะตอนหลังเนี่ยแม่บอกว่าแม่ขอเกษียณแล้วคือแม่จะอยู่บ้านก็ส่งต่อให้พี่สาวนี่พี่สาวก็มารับส่งแทน
มันก็เหมือนเป็นลูกคนเล็กของบ้านไปเลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เออ
คือแม่ติดอ่ะเข้าใจว่าประมาณเป็นถ้าสมมติเมื่อก่อนเราทำพิธีกรเมื่อก่อนเป็นอีเวนต์ก็จะเจอนางเป็นนางแบบบ่อยเนาะคุณจอย
อืม
ใช่ค่ะ
จะเป็นนางแบบบ่อย
อืมอืม
ก็จะ
แม่ก็ไปรอ
ถ้าสมมติจะถามจริงนะสองคนที่ชีวิตแม่งรูทีนสุดอย่างแต่ไอ้เบนซ์พรชิตามันยังมี กระโดดแม่ยังสนุก
ใช่ เออ
แม่เบนซ์ยังมีวีรกรรมเยอะนึกออกป่ะ
เออ
อืม
แต่แม่ตอนนี้ก็จะนิ่งๆนิ่งเลยแล้วก็คุณไอ้จอยก็จะนั่งเงียบไม่พูดกับใครแต่ยายเบนซ์ยังเฉพาะปุ๊บ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออ
นึกออกปะล่ะ มันคนละแบบกันแต่ก็คือรุ่นเดียวกันนะแล้วตัวเองเนาะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
แต่จอยก็เหมือนก็บอกไม่แปลกที่คุณไอ้จอยจะชีวิต routine นิ่งๆอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันนิ่งจริงๆชีวิตนางไม่
ไม่มีรับเรียบรับเรียบมากค่ะ
รับเรียบแบบไม่มีอะไรจะสัมภาษณ์ก็อ่ะลองไปดูข่าวจอย
อืม
รินลณีสิมีอะไรเสียหายเนี่ยอยู่มา20
เออ
ปีแล้วเนี่ยอ่ะ
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มี ไม่มี
หาไม่มีข่าวพี่จอยไม่มี
แม้กระทั่งว่าเขาบอกว่าการเป็นลูกติดแม่ของนางอ่ะ คุณเชื่อไหม ทุกวันนี้ตั้งแต่เด็กตอนหลักหน่วยอายุหลักหน่วย
<laughs> ค่ะ
มาหลักสิบจนหลัก34เคยปฏิบัติกับแม่ไงตอนตื่นเช้ามาต้องกอดแม่ต้องไปนอนหาแม่ก็ยังต้องเป็นอยู่
คือจอยไปกับแม่ตลอดแต่ไม่ได้เป็นลูกที่สวีทนะคะแต่ว่าทุกเช้าตื่นมาสิ่งแรกคือเดินไปหาแม่ก่อนจอยจะอุ้มลูกหมาไปหาแม่เพราะว่า
เนี่ย ดู
อุ้ยลุง
แม่ เขากอดลูกหมาคือเขาไม่ได้กอดเรานะ
เอ้าเอ็นดู
เข้าใจป่ะคือเขาไม่ได้กอดเรานะ
อ่ะ
เพราะว่าคนรักลูกหมาต
เขา รักลูกหมาคือเราก็รู้สึกว่าเราก็คือจะพาไปแล้วแบบเป็นสิ่งแรกก็คือไปหาแม่แล้วให้แม่กอดลูกหมาเล่นกับลูกหมาแป๊บนึงไปทานอาหารดื่มกาแฟกันแล้วก็ค่อยเหมือนแบบไปหาอะไรทานถ้าไปทำงานก็ออกไปทำงานแต่ว่าต้องไปเจอเขาก่อนเพราะมีความรู้สึกว่าบางวันเราต้องออกไปข้างนอกก็ต้องแบบไปเจอเขาก่อนเป็นอย่างแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ็นดู อื ม
เป็นคน plan ชีวิตตั้งแต่เด็กๆเลยไหมวางแผนเรื่องของการเงินตั้งแต่เด็กๆเลยไหม
คือจอยวางแผนนะคะแต่ว่าจอยวางแผนคือไม่ใช่แค่เรื่องการเงินเดี๋ยวจอยคิดว่าจอยจะต้องเป็นคนแก่ที่สุขภาพดีก่อนตอนแรกคือรู้สึกว่าเราจะต้องแบบว่าทานอาหารที่มีประโยชน์จริงๆแบบมีวินัยออกกำลังกายนอนให้พอเพื่อที่แก่แล้วเราจะได้ไม่เป็นโรค
โอ้
อย่างแรกก่อน
อืม
นี่คือคิดอย่างนี้
คือเราต้องเป็นคนแก่
ฟังเอาไว้
ตั้งแต่เด็กๆเหรอ
ที่แข็งคิดตั้งแต่เด็กคิดตั้งแต่เด็ก
นางคิดตั้งแต่เด็ก
เขาเป็นคนวางแผนตั้งแต่เด็กเนาะ
จริงๆคือเราเผื่อไว้ก่อนเพราะฉะนั้น
เออเออเออ
ใช่ไหมแต่วางแผนทุกอย่างหมดลืมวางแผนเรื่อง
สุข ยกเว้นเรื่อง
เรื่อง
ความรัก
ความรักใช่อันนี้เรื่องจริง
ความรัก พี่วางแผนเรื่องสุขภาพเรื่องอนาคตเรื่องการ
เรื่อง
น่ะ
ใช
เงิน
คือคิด่ไกลเกินไง
เออว่ะ
เขาเป็นคนวางแผนไง
จอยเคยมีความสุขแบบความรัก puppy love
ม
เพราะตัวเองมีแฟนเป็นทั้งพระเอกเด็กกว่าอายุเท่ากันเพื่อนกันตัวเองก็มีแฟนอ่ะแต่ทำไมวันหนึ่ง
ี ค่ะ
เรนเป็นคนที่สวยสวย
สวยมาก
สวยมา
มาก
ใช้
ก
เว้ย
คำว่าสวย
ขอบคุณ
สวยมาก
มาก
ค่ะ
ครับ
เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยเก็บเป็นคนที่สวยแบบ
เอาง่ายๆว่าเป็นแบบ
แต่ทำไมมันถึงแบบไม่ success กับความรัก
ผู้ชายมองคืออยากได้เป็นแม่ของลูกอ่ะ
โอ้
หรือตัว
อย่างเงี้ย
ย
เองคิดว่า ตัวเองผู้หญิงขี้เบื่อเปล่าวะ
คือตอนไม่รู้เหมือนกันอ่ะจอยมีความรู้สึกว่าจอยอาจจะไม่ได้พยายามกับเรื่องความรัก จอยมีความรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราคบใครแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แต่จะเป็นคนชัดเจนว่าถ้าไม่ใช่ก็
ไม่
เดินออก
คือจบเป็นคนไม่ชอบยื้อไม่ชอบให้จะต้องมาเสียเวลาทั้งคู่อ่ะ
เอา
แต่เชื่อว่านางไม่มีจริง
จริงเหรอแม่
ใช
ๆไม่มีแม้แต่คนคุยด้วยจริงๆเหรอ
่
โอ้ยพี่
จริงค่ะ
บางที40กว่าเราอาจจะมีแฟนสัก20กว่า
ก็เกินไปไหมคะ
เคยคิดมีแฟนเด็กไหมตัวเอง
ไม่คิดค่ะคือไม่เคย
อ๋อไม่มีความรักเลย
ไม่เคยกะเกณฑ์จริงๆว่าเราจะต้องมีแฟนอายุเท่าไหร่คือมีก็ได้
อืม
ไม่มีก็ได้
ไม่มีก็ได้
อะไรคือความสุขในการที่แบบเฮ้ยเราอยู่คนเดียวแบบไม่มีก็ได้
อยู่คนเดียวแบบมีความสุขเนี่ยยังไงที่แบบไม่ต้องนีดแฟนเลย
เออ
คือตอนรู้สึกว่าความสุขไม่เห็นเป็นสิ่งที่เราต้องหาหรือพยายามอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
โอ้ลด
คือ
อุ้ย
โอ้ลด
เลิศว่ะ
เอาเลิศ
ทำไมอ่ะ
ชอบมากอ่ะ
โอ้ลด
คือ
ไม่ต้อง
เออจริง
ตอนมีความรู้สึกว่าแค่ตื่นมาทำไมเราเล่นกับลูกหมาคุยกับแม่เราก็
พยายาม
happy แล้วเราออกไปออกกำลังกายเราไปทำงานเราเจอเพื่อนเราก็ happy แล้ว
แต่ถ้าเรามีพ่อหมาด้วยมันน่ารักนะ
คือ
บางทีมันน่ารักกับภาระมันใกล้เคียงกันมากเลยนะ จริงๆนะ
เออ
คือมีแฟนแล้วอาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องทะเลาะอะไรกันแต่ว่าอันนี้มันก็คือไปเรื่อยๆจนมีความรู้สึกว่ามันไม่เห็นต้องความสุขต้องไม่หาหรือว่าต้องมีใครอีกคนเราถึงจะมีความสุขอ่ะทำไมเราถึงมีความสุขด้วยตัวเราเองไม่ได้อ่ะ
อ่าอ่าเนี่ย นี่เหรอ
หรือเป็นเพราะตัวเอง
นี่ไง
fail จากความสุขที่แบบ ความรักที่ผ่านมามัน fail บ้างมันก็ไม่เคย fail
จอยไม่เคยรู้สึกว่า fail นะคะไม่เคยรู้สึกว่าเคยแบบความรักเป็นเรื่องไม่ดีหรือว่าผู้ชายไม่ดีจอยไม่เคยรู้สึกว่า
อืม
แฟนคนไหนไม่ดีคือจอยไม่
ดีหมด
ก็ดีหมด
เป็นประสบการณ์หมด
ถ้าไม่ดีเราจะคบเหรอคือความสุขมันอยู่รอบตัวมันไม่ใช่เรื่องยากว่าเฮ้ยทำไมโสดแล้วเป็นยังไงคือไม่รู้สึกว่าตัวเองโสดแล้วจะ
อืม
happy คือเราก็ happy ในแบบของเราอะ
อืม
อืม
คือไม่ได้คิดว่าต้องโสดนะถึงจะ happy แต่ก็มีความรู้สึกว่าแบบเราก็ไปหาเพื่อนแล้วก็ทานข้าวทานของอร่อยก็ happy แล้วเหมือนไปทานข้าวจะสามารถไปดูหนังกับที่บ้านได้
อืม
อืม
สามารถไปทำกิจกรรมอยากไปทานอะไรก็ไปทานอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้คือผู้หญิงยุคใหม่เป็นอย่างนี้จริงๆนะ
ใช่ใช่
เออจริงอยู่ได้ด้วยตัวเอง
ส่วนใหญ่อยู่ได้ด้วยตัว
มี
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดปัญหาว่าคนถึงไม่มีลูกไม่มีอะไรกันเยอะไง
เอง
เออ
อืม
แต่ถามว่าปิดกั้นไหมพี่ก็ยังไม่ได้ปิดแบบ 100%
ไม่ปิดกั้นค่ะ
ถ้าวันนี้มีคนดูอยู่แล้วอุ๊ยใช่แล้วรอยจารินีโสดฉันยังมีโอกาสอย่างเงี้ยถ้าเข้ามาต้องเป็นคนประเภทไหนพี่
ค่ะ อืม
คำถามยากไหมฮะ
ไม่ยากค่ะแต่ว่าจะเป็นคนที่เหมือนต้องคุยอ่ะคือต้องคุยแล้วก็ต้องค่อยๆรู้จักกันแต่ถ้าเกิดคนแปลกหน้ามาจีบเลยก็ไม่เอาเหมือนกันนะ
ไม่เอาเพราะเราไม่รู้จักไง
สมมุติว่าเดินเข้ามาว่าคุณจอยครับ
อ่ะจะ
ขอคุยด้วยได้ไหมครับ
ขอไลน์หน่อยได้ไหมครับอย่างเงี้ย
อ๋อไม่สะดวก
ไม่สะดวกนี้เลย
อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้นางเป็นอย่างนี้
ใช่คือถ้าแปลกหน้าเลยจะรู้สึกกลัว
นางไม่คุยด้วยเลยเป็นคนพูดน้อยมาก
พูดน้อยกว่านี้
คุณน้อยกว่านี้
ค่ะ
นี่นางยัง
เหรอ
ใช่
มาพูดเก่งตอนนี้นะ
คือ เพราะว่าเหมือนพอเริ่มทำงานเอาจริงๆตอนเด็กๆนะสมมติแม่ไปส่งกองใช่ไหมคะแล้วแม่บอกว่าให้นั่งรอตรงนี้นะนั่งตรงนั้น
นางก็บอก
ก็นั่งตรงนี้
จริง
จริงๆแล้วแบบ
ไม่ลุกไปไหนอะเหรอ
เวลาเย็บชุดอะเข็มแทงไม่กล้าลองด้วยกลัวเขาว่าจริง
ฮะ
คิดถึงฉันเคยเห็น
ๆคือ
เมื่อก่อนเธอคลิปตอนเปิดเซ็
จริงๆไม่กล้าบ่น
เมื่อก่อนเจอนางเกือบทั้งวันเพราะอะไรเปิดเซ็นทรัลเวิลด์กับพารากอนมันเปิดใกล้ๆกันเนาะ
ค่ะ
อ่ะ
เออ
แล้วก็จะมีกลุ่มนางนี่แหละเป็นชัดพิธีกรส่วนใหญ่ก็จะเป็นกริดมดดำถูกต้องป่ะ
อ่าค่ะใช่
เออใช่
สมมุติก็บอกว่าพี่ตือบอกอ่ะนางแบบนั่งรองนี้นะโอ้คนอื่นไปนู่นไปนี่ไปดิ้งไปเถอะ คือจนจบกูลงจากเวทีจอยก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย
คุยพี่จอย
เรียบร้อยมากอ่ะ
จริงๆ
เฮ้ยเขาเป็นคนอย่างนี้เหรอ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่งานเดียวเว้ยหลายงานสมมติคนนางแอบแบบเขาจะต้อง standby กันก่อนขึ้นเวทีเมื่อก่อนเขาจะแยกกันชัดเจนนี่
ใช่เออ
เออเออเออ
นางแบบกับนางเอกเนาะ
ค่ะ ใช
แบ่งกันคน่ละโซน
เออ
ปั๊บสมมติบอกว่าเนี่ยจะต้อง standby เนี้ยตั้งเขาจะเดินทุ่มหนึ่งบ่ายสามให้ลองเนี้ยโอ้บางคนวิ่งวิ่งแบบวันลีไงเธอ
ไปวิ่งงานก่อนเออ
ค่ะ
ยังไงพี่จอยนั่
เชื่อ นางนั่งรอจริงๆ
งรอจริงๆเหรอ
คือเข้าใจว่าเขาอาจจะไม่อยากให้แบบคนอื่นเห็นแบบเราแต่งหน้าทำผมแบบนี้นะหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเก็บตัว
ก็นั่งก็คือนั่งอ่านหนังสือเพราะตอนนั้นเรียนอยู่ค่ะเรี
นะ
หนู
ย
จริงๆ
เป็นคนที่แบบ
นอยู่ด้วยก็นั่งอ่านหนังสือก็คือแบบถ้าสมมติว่าเหมือนครูสั่งให้ทำอะไรทำแบบนั้นอะ
พี่จอยรู้ไหมมันเป็น character ที่ contrast กับละครที่พี่เล่นบท
ใช่
แตกต่างแตกต่าง
ร้ายๆอะไรอย่างเงี้ย คนละคนกันเลยอ่ะ
ค่ะ
เออ
เออแปลกอ่ะ
ตัวจริงเรียบร้อยมาก
ถ่ายรายการอะ
ไม่ขนาดนั้น
ถ้าไม่ถึงคิวนางอะอันนี้ไม่ต้องทุกวันนี้นางดีขึ้นมาอย่างตีท้ายครัวล่าสุดที่ฉันไปมาเนี่ยถ้ายังไม่ถึงคิวนางอะ นางก็นั่งรอร้อนๆไปกูอู้ตายแล้วจอข้างในแอร์เย็นเย็นไปเล่นอะไรกัน
คุยกับใครไม่ในกองคุยไหมในกอง
นางก็จะรออยู่ตรงนั้น ก็เพื่อนนางหมดอะ
คุยค่ะคุย
คุย
ก็เพื่อนนางหมดอะก็พวกช่อง
เออ
จอยคุยค่ะจอยเป็นคนคุยนะคะกับคนอื่น
สามหมดอะ
แต่ถ้าเกิดมีคนบอกว่าให้ทำอะไรจะทำ
คือ ก็คือ อันนั้นน่ะเหมือนเขาบอกว่ามันเหมือนแขกเซอร์ไพรส์ใช่ไหมแต่เขารู้เราไม่เซอร์ไพรส์แต่ว่าเราก็เขาบอกเซอร์ไพรส์เราก็จะไปโผล่หน้าไปตรงนั้นมัน
ก็เซอร์ไพรส์นางก็นั่งรออยู่งั้นนะ
น่าเอ็นด
ก็ดูไม่โอเค
เราก็ต้องแอบ
ูอ่
ไง
เข้าใจ
เนาะ
ะ
ปะ
เราต้องแอบ
เฮ้ยน่าเอ็นดูอ่ะ
เข้าใจปะ คือ
เขาไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอ่ะ
เข้าใจฉันแบบ สมมติบอกอ่ะสมมติไอ้เก๋อ๋ออย่าเพิ่งไปนะคะคุณเป็นแขกเซอร์ไพรส์แต่ข้างในกูรู้หมดแล้วจอย
เออ
รินลณีนั่งอยู่ข้างหน้าบ้าน่
ใช่ใช่ใช
เพราะบ้านอยู่ตรงนี้กันน่ะนางก็จะนั่งรออยู่นะว่ากูคือเซอร์ไพรส์
อืม
ก็คือว่า
เดี๋ยวรอคิวเซอร์ไพรส์เข้าใจใช่ป่ะ
ไม่อยากโผล่ไปก่อนไง
แต่พี่จอยก็รู้ว่าตัวเองเขารู้กันแล้วแล้วทำไมพี่ไม่เข้าไปข้างในอ่ะ
ก็ ไม่เป็นไรก็เขาถ่ายกันอยู่เล่นกับลูกเขาด้วยค่ะเล่นกับหลาน
สิ่งหนึ่งนางมีความสุขกับการวางแผนชีวิตนางว่าเฮ้ย
อืม
อายุเราเลขเท่านี้เลข6เลข7เลข8เราจะต้องไม่ลำบาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือวางแผนไปจนถึงอายุ80แล้วเหรอพี่จอย
ก็คือเผื่อคือเราอาจจะตายก่อนก็ได้ค่ะแต่มีความรู้สึกว่าเราต้องคิดยาวไว้ก่อนแบบว่าถ้าเกิดว่าเราแบบสมมติเรามีชีวิตอยู่ถึง80แล้วเราไม่มีเงินอ่ะเราก็จะลำบากไงแต่ถ้าเราตายก่อนไม่เป็นไร
เออ ค่ะ
ครับ
เราก็ยังแบบมีก็คือจะต้องวางแผนว่าแบบคือตั้งแต่เด็กอะค่ะก็จะแบบว่าเราซื้อทองไหมเราค่อยๆไปกองทุนเราค่อยๆซื้อคอนโดให้เช่าคืออะไรอย่างเงี้ยห
อืม
โห
รือซื้อหุ้นกู้เพื่อจะรู้ว่าเรามีรายรับที่มั่นคงต่อเดือนประมาณเท่าไหร่จะได้จากแหล่งไหนเพื่อที่จะให้เราไม่ลำบาก
โห ไม่ต้องมีผู้ชายก็ได้เลยอันเนี้ย
เห็นบอกว่า ตื่นเช้ามาพี่จอยเช็คแล้วว่าเงินในกองทุนเพิ่มไหม
ดูค่ะดูว่าต้องย้ายไปอยู่สินทรัพย์ไหนหรือเปล่า
ดู
เนี่ยเห็นไหม
หรือว่า ต้องอยู่กลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็พี่จอยชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วไงเรื่องแบบอะไรแบบเนี้ย
ตั้งแต่เด็กไง